เอาล่ะสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันใน Roblox Map พับจี นะฮะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่นเป็นวัยรุ่น พับจี ลากหัวคมๆกันนะครับ สำหรับเจ้าแมปเนี้ยก็ไม่มีอะไรมากเลย เข้ามาก็คือมีปืนให้เราไล่ยิงกันเลยนะฮะ ปืนเนี่ยก็จะมีตั้งแต่เบอร์หนึ่งนี่อะไร ปืนรถไฟ มันเป็นยังไงปืนรถไฟ อ๋อมันซูมได้
ชาร์จ ชาร์จยิง
อ๋อชาร์จยิงได้โอ้โคตรจะอนาคต เบอร์สองเป็นปืนจรวด เฮ้ย อันนี้ อาร์ พี จี โอ้โห พับจี มันมี อาร์ พี จี ด้วยเหรอ นี่มันอาวุธสงครามชัดๆ เบอร์สามเป็นเปิดระเบิด อะไรคือเปิดระเบิด ปืนระเบิดหรือเปล่า
เปิด
อ๋อ เวลายิงมันจะย้อยเหมือน
เปิดเลย
เอ็ม จี แอล ใน Free Fire นี่ เบอร์สี่ ไม้กางเขน ไม้กางเขนคืออะไรอ่ะ
หน้าไม้เปล่าพี่
อ๋อ หน้าไม้ เสียงแบบว่าเหมือนหนังกระติกอ่ะ ป้องแปงมาก เบอร์ห้าเป็นมือปืน เฮ้ย อันนี้ เอดับ ทำไมเอดับเสียงมันเหมือนปืนยิงกระป๋อง <laughs>
เป็นงานวัด
โคตรป้องแปงอ่ะอันนี้ แต่สีสวยนะ เบอร์หกเป็น เอส เอ็ม จี เฮ้ย อันนี้รัวจาด
นี่แหละชอบ
อันนี้ใช้สำหรับระยะจูบ เบอร์เจ็ด เอ อาร์ อ๋อ อันนี้เป็นปืน เอ เค ปอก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  กระสุนสีทองด้วยนะ เบอร์แปด ปืนลูกซอง นี่มันลูกซองเด็กเล่นปะเนี่ย เสียงป้องแปงมาก ปอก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  เบอร์เก้าเป็นปืนพก อ๋อ นี่ Desert Eagle นะ แต่ว่าเสียงเนี่ยปืนก๊อกชัดๆเลย ส่วนเบอร์ศูนย์เป็นร่มชูชีพ เฮ้ย พอกดแล้วเราลอยขึ้นมาอยู่บนฟ้าเลยอ่ะอ๋อ
ใช่ผมไม่ลอย
อย่างนี้ก็เลือกจุดลงสบายเลย ค่อยๆล่อนลงไปนะ ถึงพื้นปุ๊บ ปล่อยร่ม นี่ เฮ้ย
สาวมา
ใครอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สาวมา
พี่จะเอาลองหน้าไม้นะ ปล่อยเอง
โอ้ย
<laughs> สาว หัวหล่น
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอา แฟนผู้สาวคนเมื่อกี้หรือเปล่ามาเอาคืน เฮ้ย พอพี่ตายมาเกิดข้างบนเลยอ่ะ โอ้ แล้วเราจะลงไปที่เดิมยังไงเนี่ย เมื่อกี้อยู่มุมไหน มุมนี้หรือเปล่า เอาละเราค่อยๆล่อนลงมานะ จังหวะนี้ ปึ๊บ นี่ landing โดยสวัสดิภาพ อย่าลืมตัดร่มด้วย แล้วโดนไข่ไล่ยิงมา <laughs> มีคนไล่ยิงมาเหรออุ้ย
ใช่
เถื่อนจัดนี่ตรงนี้มีตาพับจีด้วยนะ Player Unknown Battleground เจอโจทย์แล้วมันอยู่ข้างหน้า ยิงอะไร หัวหล่นไปดิอุ้ย แจ็คอยู่ข้างบนเหรอ
ใช่พี่ผมอยู่ข้างบนอุ้ยน้องสาว
ยึดข้างบนไว้ก่อนกำลังขึ้นไป แบบนี้เราต้องหาที่เนียนๆอุ้ยใครมายืน <laughs> ใครมายืนรอหลอย ยืนอะไร <laughs> นัดเดียวแตก ยืนเล็งอะไรวัยรุ่น ใครเนี่ย เล็งอะไร ยืนเล็งอะไรเล็งนานไปเปล่าอุ้ย ตรงนี้เต็มเลย เล็งอะไรเสื้อขาว เอาไปอีกลูกเรียบร้อย อะไรจะใส่เดี่ยววะเราอะ จะใส่เดี่ยวอะ จะใส่เดี่ยวอะ ใส่เดี่ยวอะ
อุ๊ย
ใส่เดี่ยวอะแล้วข้างบนนี่ใคร ข้างบนนี่ใคร เอาไปอีกลูก อุ้ยหลบก่อนหลบก่อน น้องสาว น้องสาวจ๋าวิ่งไปไหนเนี่ยฮัลโหลฮัลโหล my friend ตามสาวดีกว่า วิ่งหนีใหญ่เลย เราเปลี่ยนเป็นปืนลูดอุ้ยสาวมาแอบนอนนอนมาแอบใครอ่ะอุ้ยนอนถือปืน
ตาย
<laughs> ไอ้บ้าเอ้ยนึกว่านอนจะไม่ยิง นอนเล็งหัวอยู่ นี่ข้างหน้านี่เต็มเลย ไอ้นอนคนเมื่อกี้ที่ยิงพี่นี่
น้องสาวน้องสาว
เมื่อกี้ทำอะไรไว้หัวหล่นไปดิ นี่ไอ้คนนี้ บาซูก้า <laughs> เดินปืนลูดเฮ้ยมีรถถังด้วย เอ้าไปไหนแล้ววะเฮ้ยอยู่ดิอยู่ดิ บาซูก้าเหรอ อุ้ยไอ้แจ็ค นี่พี่เอง บนหลังคาเอาดิ พี่ว่าปืนลูดมันยิงมันกว่าอีกแล้วเนี่ยรถถังขับได้ปะ
ไม่ได้พี่
ไม่ได้มันแค่ประกอบเฮ้ยแต่คันนี้น่าจะขับได้นี่แจ็คลองขึ้นไปขับดิ สีเหลืองอะ
เฮ้ย
เออ
ได้
เออ <laughs> รถโคตรปุ๊กปิ๊ก
ซ้อนได้ไหมซ้อนซ้อนได้ปะเฮ้ยได้
เฮ้ยซ้อนได้ด้วย แต่ยิงไม่ได้อะ
ไป
ไปเลย วู้ฮู้ชนมัน เอส
เฮ้ยเฮ้ยติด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 
เอา ชนไม่แตก ชนไม่แตก
ไม่ไม่
เอส
เอ้าตาย
เอา จบแล้วพี่ว่าลงเหอะ แจ็คขับล่อไป ขับล่อไป ว่าไงหัวตั้ง นารูโตะเราอ่ะฮึ
บอลล่น
อุ้ยตรงนี้คนเยอะ พี่ว่าเราถอยก่อนมันเยอะไป ไหนลองมุดกำแพงนี้มาดิเฮ้ยตรงนี้มีคน ยิงอะไรวัยรุ่นนะ อาร์ พี จี อ่ะจะสู้ปืนลูด อุ้ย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 บาซูก้า
อุ๊ย ๆ ๆ กระสุนเฉี่ยวหัว
บาซูก้าบาซูก้า
กระสุนเฉี่ยวหัว
เอาดิเอาดิเออ
สวย ๆ พี่
อุ้ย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 
เออมาดิ
แตกหนึ่ง หลังกำแพงนี่มันเถื่อนจริงๆตรงนี้เต็มเลย อุ้ยข้างบนหลังคาหลบก่อน เอาเลย
เอาดิมาดิเฮ้ยพี่หลังสอง
สองหนึ่งเขาไม่เรียกลุม
หลัง สอง
หลังสอง
ไอ้น้องสาว น้องสาวขึ้นรถ
เฮ้ยเอาหัวขาวก่อนไอ้ตัวตึง
อุ๊ย
อุ้ย
หัวหล่น
ไปโดนรถชนเหรอเมื่อกี้
ผมโดนปืนสไน
เดี๋ยวลงลงมาตรงรถเหลือง เดี๋ยวเราต้องไปหาเหลี่ยมดีๆอุ้ยนี่ข้างหน้า เอาดี
เรียบร้อย
ตรงนั้นเข้าไม่ได้มันเป็นจุดเกิดถอยมาข้างหลัง
ไอ้ใหญ่ ไอ้บึ้ม ไอ้บึ้ม
จุกซ้ายมาเฮ้ยตรงนี้มีกล่อง airdrop ด้วยข้างหน้าเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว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 ไอหัวเหลือง <laughs> ไอหัวเหลืองก็แอบยิงอะไรนี่ไง airdrop มีของเป้า อุ้ยเดี๋ยวมีแต่ระเบิด ระเบิดเหรอมาเด เฮ้ยตรงนี้รถอะไรอ่ะ Plywood Builder เฮ้ยมันเป็นรถสร้างของเหรอรถสร้างบ้านน่ะขับได้ด้วยอ่ะคันนี้ เอากระสุนมาเสิร์ฟแล้วครับ
ขับอะไรกัน
น่าจะส่งไปไม่ถึงอ่ะน่าจะโดนยิงก่อน ใครเขามาโดดอะไรเนี่ย โดดอะไรผู้สาว <laughs> เออ
อืม
ไอชนเลยข้างหน้าอุ้ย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 
อุ๊ย ๆบังคับยาก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
<chuckles>
หัวหล่น รอบนี้เดี๋ยวเราจะลองล่อนบนหลังคาดูนะเฮ้ยมันมีเจ้าถิ่นเจ้าถิ่นมันยิงพี่อยู่
ไปแล้วพี่ ไปแล้ว
เอาหวอ หัวหล่นไปดิ <laughs> ยึดหลังคาเป็นที่เรียบร้อย ว่าจะมาเอาคืนไปเนี่ยเฮ้ยแต่ข้างบนวิวดีมากเลยอะ ยิงอะไรวัยรุ่น ยิงอะไรวัยรุ่น
มาแล้ว
อุ้ยตรงรถถังเต็มเลย เอาไปดึงลูก ใครเขาขับรถ <laughs> มันมีคนแว้นรถอยู่ แว้นรถหรอ แว้นรถหรอหัวหล่นไปดิ แตกคารถอะ เฝ้าไว้ใหญ่ไข่ขึ้นมา เฮ้ยรถมันยังไม่หยุดขับอีก เฮ้ย
ผีสิงเฮ้ยรถถัง
ผู้สาว ผู้สาวปีนรถถัง ปีนรถถังเหรอ ปีน
อุ๊ย
แตกบนรถถังอุ้ยมีคนหยอดมา สวย อยู่ในหน้าต่างอุ้ยโดนสองลูก โดน ปืนระเบิดร้อยเมตร
นี่เจอคนสไน
ไหนลอง sniper ดิ sniper นี่เบอร์ห้าใช่ไหม
ใช่
มือปืน แต่ก่อนเราต้องหาตัวยืนนิ่งๆก่อน นี่ Nope. เล่นอะไรฮะ Nope. เล่นอะไรอุ้ยมันเล็งมาทางนี้ snipe มันยิงยากอะ เจอเหยื่อแล้ว Nope. เล่นอะไร
อุ๊ย
อ้าว
อะไรเนี่ย
จบแบบ Indie มาก
อ้าว
<chuckles>
อ้าวเรียบร้อยเซิร์ฟแตกอดเล่นลาก่อย
มัน